สาธุ ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเนี่ยหลวงพ่อขอ เอาเรื่องบุญมาบอกเล่าให้ญาติโยมฟัง ให้ญาติโยมได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง และเป็นงานบุญที่สำคัญมากนะ ทุกปีวัดพระบาทน้ำพุเราก็จะจัด อุปสมบทหมู่เพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่สิบ กันมาอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบห้า และบวชแต่ละครั้งเราก็มีเป้าหมายนะให้ ตรงตาม พระชนมายุพระชนพรรษาของในหลวงท่าน ปีนี้เราก็ตั้งไว้ว่าอย่างน้อยก็ต้องสักเจ็ดสิบสามรูป อันนี้ข้อที่หนึ่งก็คือเราจะบวช บวชพระกันเจ็ดสิบสามรูป บวชที่ไหนบวชที่วัดพระบาทน้ำพุเราเนี่ยญาติโยม ญาติโยมก็ต้องถามต่อไปว่าจะบวชเมื่อไหร่ พิธีก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคม โดยเริ่มตั้งแต่แปดโมงนะสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือปลงผมนาคกัน หลวงพ่อพร้อมโดยศรัทธาญาติโยมมากมายนะปีที่แล้วก็เป็นน่าจะหลายร้อยคนที่มาร่วม ปลงผมกันนะหลวงพ่อก็อยู่ในฐานะเป็นผู้เริ่มต้นเป็นประธาน นะจากนั้นญาติโยมก็ ดำเนินการรับไม้ต่อนะช่วยกันปลงผมนาค ก็คงจะเสร็จ ในเวลาเป็นชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จนะปีที่แล้วหลวงพ่อยังจำได้ว่าใช้เวลาไม่น้อยเลยนะ เพราะญาติโยมแต่ละคนก็ อยากจะร่วมพิธีนี้นะ ก็น่าจะเสร็จไปถึงประมาณสัก แปดโมงไปถึงน่าจะไม่เกิน เก้าโมงสิบโมง อย่างน้อยก็ ชั่วโมงครึ่ง จากนั้นก็ จะทำพิธีสำคัญก็คือแห่นาคกัน การแห่นาคเนี่ยแต่ก่อนนั้นเราก็จะไปเริ่มตั้งต้นกันตั้งแต่ในเมือง ซึ่งก็เป็นขบวนที่ค่อนข้างจะลำบากยุ่งยากพอสมควร แต่ ต่อมาหลวงพ่อก็เลยพิจารณาเห็นว่าน่าจะให้ มีความเหมาะสมมากขึ้นก็เลยกำหนดระยะทาง ให้เริ่มแห่จากวัดสามะเกลือ วัดสามะเกลือห่างจากที่ไปสักประมาณสี่กิโล เป็นวัดของเจ้าตำบลนะ เจ้าตำบลทุกปีท่านก็ช่วยดูแลงานอุปสมบทหมู่ให้หลวงพ่อด้วย เราเริ่มต้นจากที่วัดสามะเกลือก็จะวิ่งไปตามถนนหลัก เข้าไปในเมืองตรงสี่แยกไฟแดงญาติโยม สี่แยกไฟแดงเขาเรียกว่าสี่แยกเอราวัณ จากตรงนั้นเราก็เลี้ยวขวามาที่ มาเข้าทางวัดหนองบัวขาว วัดหนองบัวขาวจริงๆอยู่ห่างจากเราไปแค่กิโลเดียว แต่เราเราก็จำเป็นที่ต้องอ้อมไปทางเข้าทางโน้น ด้วยเหตุที่ว่าถ้ามาทางนี้ ทางตรงมาวัดพระน้ำพุเนี่ยก็คือไม่มีบ้านคนไม่มีอาคารบ้านเรือน ผ่านมาก็จะเป็นป่าเป็นทุ่งไป ดังนั้นก็ให้คนได้มีโอกาสยกมือท่วมหัวโมทนาด้วย นะให้เขารู้ว่าเออเราได้ อุปสมบทหมู่กันก็เข้าทางวัดหนองบัวขาว จากวัดหนองบัวขาวก็วิ่งตรงมาวัดพระน้ำพุเลยญาติโยม อันนี้ก็เป็นในช่วงบ่ายนะก็มี แห่เสร็จ ช่วงเย็นก็มีมหรสพ นะมีมหรสพ แล้วก็จะมีการเทศน์สอนนาค ซึ่งการเทศสอนนาคนี่ก็โชคดีนะที่ เราได้รับเกียรติรับความกรุณานะ จาก ผู้ที่เก่งที่สุดก็คือทศพลหิมพานต์ ตามจริงเขาก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนี่แหละนะ ช่วยงานกันมาไม่รู้ต่อกี่ปีแล้วนะแทบทุกทุกครั้งเลยก็ว่าได้ก็มาร่วมงานกัน ก็มาเทอามาแลให้พวกเราฟัง แต่ความจริงแล้วเนี่ยทุกคนโชคดีตรงที่ว่า วันที่ห้าเนี่ยหลวงพ่ออยู่ และ จะเทศสอนนาคทุกคน แต่เทศสอนนาค ตกเย็นมานาคก็ยังมีโอกาสนะสนุกสนานบ้างเล็กน้อยเพราะเรามีเรื่องของ มหรสพนะ ก็ก็ไม่ใช่มหรสพแบบทั่วไป ก็เอาเป็นว่าพอพองามพอดีพองาม แล้วเราก็ เลี้ยงอาหารกัน ญาติโยมที่มาเราก็มีที่พักรับรองให้นะจะมาเป็นสิบเป็นร้อยก็ไม่ต้องเป็นห่วงญาติโยม เรามีห้องพักให้ทุกคน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆมีอาหาร ก็เลี้ยงโต๊ะจีนซึ่งก็มีเจ้าภาพ นะเจ้าภาพที่ ชอบเลี้ยงโต๊ะจีนและโต๊ะจีนนี่ก็เป็น ญาติโยมของเราเองนี่แหละที่ เขาทำกันอยู่นะ เพราะอาหารก็ไม่ต้องห่วงนะการแสดงบนเวทีก็ลูกศิษย์ลูกหาเราเอง ที่เล่นดนตรีเป็นตลกเป็นแสดงอะไรกันแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย เอาแต่พอเหมาะพอควรพองามนะญาติโยม คืนวันที่ห้าผ่านไปทีนี้ก็มาดูวันที่หกนะ วันที่หกก็ เริ่มเช้าเลย ทานอาหารเช้าแล้วเบาๆก็มาทำขวัญนาคกัน ก็ได้บอกไปแล้วว่าขวัญนาคเลย ลูกศิษย์คนสำคัญก็คือ ทศพลหิมพานต์ก็เป็น หมอทำขวัญนาคที่นักเก่งเบอร์ต้นๆของประเทศ แต่ สมัยพ่อไวยพจน์ยังอยู่นะพ่อไวยพจน์ก็ คุ้นเคยกับหลวงพ่ออย่างดีเลยนะ ชอบมา ถวายพระทหารเพลมาคุยกับหลวงพ่ออยู่ บ่อยครั้ง ตอนนี้ท่านก็ จากไปแล้วก็ระลึกนึกถึงกัน เพราะบางครั้งก็ได้อาศัยพ่อไวยพจน์เนี่ยมาร่วมงานด้วย ทศพลหิมพานต์ ก็ แหล่นะแหล่สอนนาคก็ซาบซึ้งดีอย่างแน่นอนญาติโยม พอ ทำขวัญนาคเสร็จเนี่ย เทนินาคก็ ทานข้าวปลาอาหารกัน จากนั้นก็จะเป็นพิธีสำคัญพวกเราก็จะแห่ แห่กันขึ้นไปโบสถ์และคราวนี้นะ แห่ พิธีแห่เข้าโบสถ์นี่ก็น่าจะเที่ยง ทานอาหารเสร็จแล้วนะเที่ยงตรงเราก็แห่กัน ขึ้นไปบนโบสถ์โบสถ์ของวัดพระพุทธอยู่บนเขานะญาติโยม อยู่บนเขาแต่ขึ้นง่ายมากใครขึ้นไม่ไหวเราก็มีรถไฟฟ้าส่งให้ เข้าโบสถ์ก็สิบสาม ประมาณนั้นก็เริ่มพิธีอุปสมบท จะเสร็จก็คงท่วงค่ำๆนี่ก็เป็นภาพรวม แต่หลวงพ่อขอสรุปว่า ญาติโยมที่อยากจะมาร่วม ถึงจะไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ตามมาได้นะ โดยเพราะวันที่เราปลงผมก็มาได้นะวันที่ห้ากรกฎาคม วันที่หกถ้าจะมาบวชก็มาเช้าหน่อยนะมา ในช่วง เทศสอนนาคนะทำขวัญนาคก็ได้นะ หรือว่า กลางคืน เราจะค้างคืนที่นี่ก็ขอให้แจ้งมานะ เรามีที่พัก ที่สะดวกสบายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายขอให้มาร่วมบุญกัน สุดท้ายก็ฝากว่า ถ้าญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญเพราะหลายคนจะต้องถามมาแน่เลยนะทำบุญเป็นเจ้าภาพอย่างไร ก็แรกเลยก็คืออ่าถ้าเป็นเจ้าภาพ รูปหนึ่งเนี่ยทั้ง ผ้าไตรทั้งอัฐบริขารก็เพียงแค่ สองพัน บาท ถ้าหากว่าจะเป็นเจ้าภาพเฉพาะผ้าไตรก็ หนึ่งพัน บาทเจ้าภาพเฉพาะอัฐบริขารก็ หนึ่งพัน บาท เพียงเท่านี้แหละญาติโยมนะนอกนั้นหลวงพ่อก็ทำให้ มีย่ามมีตาลปัตรนะ นะหลวงพ่อก็ทำให้เป็น เหมือนเป็นทั้งของที่ระลึกด้วยนะว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาบวชนะ บวชถวายพระกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบนะ แล้วก็ได้ย่ามนี้ไปเอาไปเก็บไว้นะ ตาลปัตรก็ทำให้นะก็เป็นตาลปัตรเฉพาะ นะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกกล่าวญาติโยมให้เข้าใจเพราะว่า เดือนนี้พฤษภา มิถุนาเต็มเดือน ยังพอมีเวลา เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาหาหลวงพ่อในช่วง มิถุนายนนะ ก็ยังไม่สาย แต่ก็ขอย้ำว่าเจ้าภาพเพียงแค่พันเดียวนะสำหรับผ้าไตร หนึ่งพัน บาทสำหรับ อัฐบริขาร ญาติโยมสอบถามมาได้ที่วัดนะเพราะว่าเราก็มีช่องทางให้ สามารถที่จะโอนปัจจัยมาได้โดยสะดวกนะ ที่บัญชี วัดพระน้ำพุนะ ซึ่งก็จะมีข้อความต่ออีกเล็กน้อยว่าวัดพระน้ำพุใจฟ้ากระปุกบุญ ใจฟ้ากระปุกบุญเป็นชื่อที่พวกเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะบางทีเราเห็นอยู่ในกรุงเทพมากมาย ให้ใจได้บวช เอาง่ายๆว่าใจฟ้ากระปุกบุญวัดพระบาทน้ำพุใจฟ้ากระปุกบุญเราใช้บัญชีนี้บัญชีเดียว ในการ รับ ปัจจัยจากญาติโยมที่จะเป็นเจ้าภาพบวช ก็ขอพัฒนานะญาติโยม บวชครั้งที่สิบห้าแล้ว เราทำกันมาทุกปี นะไม่ไม่ยุ่งยากอะไรทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยทุกปี เป็นบุญมาช่วยกันสร้างกันทำ ทำตามกำลังศรัทธาทำตามกำลังที่เรามีนั่นดีที่สุดญาติโยม หลวงพ่อจึงขอเชิญชวนญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง และโดยที่สุดแล้วก็ขอ อนุโมทนานะญาติโยมถ้ามีอะไรที่ยัง ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาทางวัดได้ไวยาวัจกรของวัดก็ทำหน้าที่ ได้เป็นอย่างดีนะจะบอกกล่าวหรือว่าตอบคำถามอะไรต่างๆส่วนหลวงพ่อก็มีหน้าที่มาบอกบุญญาติโยมประกาศเชิญชวนญาติโยม ให้ได้เข้าใจว่าปีหนึ่งพวกเราวัดผาน้ำพุเรามีประเพณีสำคัญก็คือ อุปสมบทหมู่ถวายในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นประจำทุกปีตลอดมา ขอเจริญพร
ของหลวง